สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ผมแตงโมนะครับ รหัสหกสี่ศูนย์สามศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ดครับ
ผมเต้ยครับหกสี่ศูนย์สามศูนย์หนึ่งสองเก้าครับ
ผมเต้ยครับ รหัส หกสี่ศูนย์สามศูนย์ศูนย์สองเก้าครับ
แฟรงค์ครับรหัสหกสี่ศูนย์สามศูนย์สองหกศูนย์ครับ
ขวัญค่ะ รหัสหกสี่ศูนย์สามศูนย์หนึ่งแปดสี่ค่ะ
นัดนะครับรหัสนักศึกษาหกสี่ศูนย์สามศูนย์สองห้าแปดครับโอเค วันนี้เราก็จะมาพูดถึงอ่าอาจารย์ Junji ito ในเรื่องผลงานที่มีชื่อเสียงของเขาหรือว่าอะไรต่างๆที่มันน่าสนใจเราจะมาพูดถึงเรื่องเขากันในวันนี้นะครับก่อนอื่นเลยก็อยากจะถามคนอื่นว่าพอจะรู้จักอาจารย์ Junji ito หรือว่าได้เห็นผลงานผ่านๆจากเขาทางไหนบ้างแชร์กัน
อะไรครับ
ผมรู้จักจากหนังสือของรักพิมพ์นะครับ เป็นในซีรีส์คลังสยองนะครับ เป็น box set นะครับ
ผมรู้จักจากรถบัสไอติมครับ ดูจาก Netflix ครับผม
อ่าของพี่จะรู้จักมาจากหนังเรื่องเด็กใหม่อ่ะมันจะมีตัวละครชื่อว่าแนนโนะแล้วผู้กำกับเขาได้ inspire ของตัวละครมาจากโทมิเอะที่มันอยู่ในคลังสยองของอาจารย์ Junji ito
ของผมนะครับก็จะรู้จักมาจากแอนิเมชันคลังสยองเอ่อที่ชื่อตอนว่านางแบบแฟชั่นครับเป็นแบบตัวละครที่น่ากลัวมากเป็นเหมือนปีศาจเลย
ส่วนเราก็รู้จักทางแอนิเมชันที่เป็นซีรีส์ของทาง Netflix ค่ะ ก็ชื่นชอบในตอนรูปปั้นไร้หัวค่ะ เป็นตอนที่แอบน่ากลัวเหมือนกันค่ะ
ครับส่วนนัดเองก็รู้จักจากมังงะตอนที่ชื่อว่าก้นหอยมรณะนะครับรู้สึกว่าตอนนี้มันเป็นตอนที่ค่อนข้างจะแบบอะไรก็เกิดขึ้นได้แบบที่เราคาดไม่ถึงจริงๆก็อยากให้ทุกคนลองไปอ่านกันเหมือนกันบ้างงี้มีใครพอจะเล่าประวัติอาจารย์หรือผลงานอาจารย์ให้ฟังคร่าวๆได้ไหมอะครับ
แล้วค่ะ แล้ว
งั้นเป็นขวัญก่อนละกัน
ค่ะ หลายๆคนนะคะ ก็จะรู้จักกับอาจารย์ Junji ito หรือที่เราเรียกกันว่าปรมาจารย์แห่งความสยองค่ะ เราจะมาทำความรู้จักกับประวัติของอาจารย์กันนะคะ อาจารย์มีชื่อว่า Junji ito เกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม พศ สองห้าศูนย์หก ที่เมืองซากาชิตะ ประเทศญี่ปุ่นค่ะ อาจารย์ได้เริ่มเข้าสู่วงการความสยองตั้งแต่เด็ก มังงะเรื่องแรกที่เขาได้อ่านก็มีชื่อว่ามิเรซันเซโดยอุเมสุคาซึโอะค่ะ เป็นการที่อาจารย์ได้รู้จักจากพี่สาวของทั้งสองคน เพราะว่าได้อ่านมังงะของเรื่องนี้ในนิตยสารค่ะ แล้วก็อาจารย์ก็เลยติดตามเรื่อยมาเลย จน อาจารย์ได้เติบโตขึ้นในชนบทเมืองเล็กๆ ข้างๆนากาโนะค่ะ เอ่อ ในบ้านที่เขาอาศัยอยู่จะ มีห้องน้ำที่ตั้งอยู่ปลายอุโมงค์ใต้ดินของบ้าน แล้วก็จะมี สัตว์ตัวเล็กๆ จะมีชื่อ เอ่อ เรียกว่า จิ้งโกร่งถ้ำอาศัยอยู่จำนวนหนึ่ง แล้วก็ไอสัตว์ตัวเนี้ยก็จะกลายเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจในผลงานของอาจารย์อีกด้วยค่ะ ค่ะ แล้วก็ Life of Work หรือว่าช่วงชีวิตและการทำงาน อาจารย์ก็ได้เริ่มวาดมังงะตั้งแต่อายุได้สี่ขวบ โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากผลงานในนิตยสารค่ะ แล้วก็ยังคงวาดเรื่อยๆมาเลย ถือว่าเป็นงานอดิเรกเลยก็ว่าได้ จนกระทั่งอาจารย์ได้ทำงานเป็นช่างทันตกรรมในปี สองห้าสองเจ็ด ทำให้อาจารย์อ่ะเกิดความลำบากในการหาความสมดุลระหว่าง งานทั้งสอง ระหว่างการเป็นช่างทันตกรรมกับการ วาดมังงะเป็นงานอดิเรกค่ะ แล้วก็ในปี สอง ห้าสามศูนย์ เอ่อ อาจารย์ได้ส่งผลงานเรื่องสั้นของเขาไปที่นิตยสารฮาโลวีนรายเดือน แล้วก็ได้รับรางวัลชมเชยกลับมา แล้วก็งานก็ได้ถูกเผยแพร่มานานกว่า สิบสาม ปีเลย แล้วก็ถูกปฏิปต่อกันมาเป็นเรื่องราวที่มีชื่อว่าโทมิเอะในชื่อที่เรารู้จักกันในปัจจุบันนี้ค่ะ
เดี๋ยวจะขอ ลงรายละเอียดนิดนึงนะครับสำหรับไทม์ไลน์ของอาจารย์ Junji Ito นะครับอาจารย์ Junji Ito เนี่ยเกิดปี หนึ่งเก้าหกสาม นะครับก็เกิดที่เมืองซากาชิตะนะครับปัจจุบันเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของเมืองนากาซึงาวะจังหวัดกิฟุนะครับแล้วก็ปี เอ่อหนึ่งเก้าแปดสี่นะครับอาจารย์เนี่ยก็ได้เป็นทันตกรรมนะครับก็เป็นช่วงที่อาจารย์มีความลำบากนิดนึงระหว่างการปรับสมดุลระหว่างการที่จะวาดรูปกับการเป็นหมอฟันนะครับต่อมาเป็นปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะครับผลงานเล่มแรกของอาจารย์นะครับที่ชื่อว่าโทมิเอะนะครับเป็นรางวัลที่อาจารย์ได้รับรางวัลชมเชยเป็นรางวัลของคาซึโอะนะครับผลงานอันนี้เนี่ยมีถูกเผยแพร่มามากกว่า สิบสาม ปีแล้ว แล้วก็มาปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะครับอาจารย์เนี่ยได้แต่งงานกับอายาโกะอิชิกุโระนะครับก็เป็นนักวาดภาพเหมือนกัน แล้วก็ต่อมาเขาก็มีลูกด้วยกันสองคนนะครับ ต่อมานะครับเป็นรางวัลซึ่งสามรางวัลนี้เป็นรางวัลไอเนอร์ทั้งหมดเลยนะครับ ก็เริ่มต้นในปี สองพันสิบเก้า นะครับ เป็นรางวัลไอเนอร์สาขาการดัดแปลงจากสื่อประเภทอื่นได้ดีที่สุดนะครับ ต่อมานะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก็ได้รับรางวัลไอเนอร์สาขาหนังสือการ์ตูนนานาชาติ ฉบับสหรัฐเอเชีย แล้วก็นักเขียนนักวาดยอดเยี่ยมนะครับ ต่อมานะครับเป็นปี เอ่อ สองพันยี่สิบสอง ก็ได้รับรางวัลจากผลงานเรื่อง Love Sickness นะครับ แล้วก็เป็นหนังสือการ์ตูนนานาชาติฉบับสหรัฐที่ ดีที่สุด
ค่ะ จะเห็นได้ว่าอาจารย์ได้รับรางวัลไอเนอร์มาเยอะแยะมากมายเลย เอ่อ เพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักว่ารางวัลไอเนอร์นี้เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายสั้นๆเลยก็คือรางวัลไอเนอร์นะคะ มีชื่อเต็มว่า Will Eisner Comic Industry Award เป็นรางวัลสำหรับบุคลากรที่อยู่ใน เอ่อ อุตสาหกรรมหนังสือการ์ตูนโดยเฉพาะเลยค่ะ แล้วก็ถือว่ารางวัลนี้เป็นมาตรฐานระดับ อุตสาหกรรมในการ์ตูนของอเมริกา เอ่อ ก็อาจารย์ก็คือเขาเก่งมากๆเลย เขาถึงได้คว้ารางวัลนี้มา
อาจารย์นี่คือมีผลงานที่ได้รับรางวัลนี่แบบเยอะมากเลยเนาะคืออยากจะรู้ว่าจะมีแบบช่องทางการติดตามหรือว่าสนับสนุนผลงานอาจารย์แบบในไทยไหมมีใครพอจะเล่าได้ไหม
อ่าถ้าให้พูดก็ต้องพูดเกริ่นกันว่าญี่ปุ่นนั้นก็จะมีบริษัทอยู่บริษัทหนึ่งที่ว่าถือลิขสิทธิ์ของอาจารย์ซึ่งคนไทยเราก็ต้องไปขอเขามาขอลิขสิทธิ์เขาในการแปลแล้วก็ตีพิมพ์เพื่อที่จะจำหน่ายซึ่งบริษัททั้งหมดเนี่ยจะมีประมาณอยู่สามบริษัท ซึ่งเริ่มต้นด้วย อ่าสำนักพิมพ์รักพิมพ์ ก็จะมีคลังสยองทั้งหมดสิบเอ็ดเล่มครับ
คลังสยองนี่คือเหมือนเคยเห็นมาทำเป็นแอนิเมชันแล้วใช่ไหมอะ
อ๋อใช่ใช่มันจะมี มีอยู่ใน Netflix แล้วก็ช่องทาง Muse Thailand อยู่บน YouTube ครับผมเป็น ลิขสิทธิ์ถูกต้อง แล้วก็ต่อด้วยโลกาวิปลาสเล่มนี้จะพิเศษหน่อยเพราะว่าเป็น art book ครบรอบสามสิบปีของอาจารย์ Junji Ito ครับผมแล้วก็จะมีตามที่เห็นเลย
ก็ อีกสำนักพิมพ์หนึ่งก็จะเป็นของ Net Comic นะครับ ของ Net Comic เนี่ยคือเขาจะหยุดตีพิมพ์ไปแล้ว เพราะว่าน่าจะหมดสัญญาเรื่องลิขสิทธิ์กับ ทางต้นสังกัดของญี่ปุ่นนะแต่ว่าคือตอนนี้เราก็น่าจะหาอ่านได้เป็น อีบุ๊กอ่ะของเป็น อีบุ๊กคือมันน่าจะมีอยู่ในอ่า Ookbee แล้วก็ในแอป เมป ซึ่งมันก็จะมีอยู่ของ Net ก็จะมีอยู่สี่เรื่อง ก็จะเป็นเรื่อง Black Paradox เว็บไซต์มรณะ เลมิน่าดาวมรณะ ก้นหอยมรณะ แล้วก็ปลามรณะ
ต่อไปเป็นสำนักพิมพ์สุดท้ายนะครับ เป็นสยามอินเตอร์คอมิกนะครับ ก็จะมีสองเรื่องนะครับ มีบันทึกน้องเหมียวของอิโต้จุนจินะครับ แล้วก็มิมิคนเห็นผีนะครับ ส่วนเรื่องบันทึกของน้องเหมียวอิโต้จุนจิเนี่ยครับ มันจะมีเป็นการ์ตูนผลงานแนวตลกสยองขวัญครับ ตามลายเส้นของอาจารย์ Junji Ito นะครับ เป็นเรื่องสั้นๆครับ ความยาวเพียงหนึ่งเล่มนะครับ แล้วก็จบภายในตอนเดียวนะครับ มิมิคนเห็นผีก็เช่นกันครับ เป็นการ์ตูนแนวสยองขวัญเรื่องสั้นๆนะครับ ความยาวเพียงเล่มเดียวจบนะครับ แล้วก็ไม่ได้แต่งเป็นการเรื่องเล่าสยองขวัญเรื่องต่างๆ ในญี่ปุ่นมาเขียน แล้วก็เรียงภาพสไลด์เอานะครับ
เอ่อ บันทึกน้องเหมียวของอาจารย์ Junji Ito เนี่ยค่ะ เป็นน้องเหมียวที่อาจารย์เขาได้เลี้ยงไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีทั้งชื่อมูแล้วก็ยงครับ รู้สึกว่ายงจะมาก่อนนะครับ ต่อไปจะเป็นไทม์ไลน์ของอาจารย์ Junji Ito นะครับ ก็จะเริ่มด้วยปี หนึ่งเก้าแปดห้า นะครับ แล้วก็มาเป็นปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ต่อเรื่อยๆเรื่อยๆ จนถึง ปี สองพันสิบห้า นะครับ สิ้นสุดไทม์ไลน์แล้วก็ยังมีไปต่อถึงปัจจุบันครับ
อ่าแล้วพวกไทม์ไลน์หนังสือที่เขาตีพิมพ์เนี่ยมันเยอะมากเลยจนไม่รู้ว่าจะอ่านเรื่องอะไรพอจะมีแบบเรื่องอะไรที่แบบแนะนำให้อ่านเล่มไหนที่แบบพอจะแนะนำบ้าง
ก็คือถ้าจะให้แนะนำเลยก็น่าจะเป็นเรื่องโทมิเอะเป็นเรื่องที่มีเค้าโครงเรื่องที่น่าสนใจจริงๆแล้วแบบเป็นเรื่องที่ทำให้อาจารย์เป็นที่พูดถึงในทุกวันนี้ด้วยก็คือ inspiration ของโทมิเอะนะครับเกิดจากประสบการณ์สมัยมัธยมต้นของอาจารย์จูจินะครับเขาจดจำความรู้สึกแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นหลังจากสูญเสียเพื่อนในห้องไปอย่างกระทันหันเพราะอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับจึงนำความรู้สึกนั้นมาเป็นแรงบันดาลใจในช่วงเริ่มต้นของเรื่องโทมิเอะโดยเปลี่ยนตัวละครเป็นเด็กผู้หญิงแทนครับ
เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ตัวละครโทมิเอะนะครับ จากการดูตอนพิเศษของคลังสยองนะครับ
すみません、遅れて。と。
ค่ะ ก็คือเพื่อนๆก็จะเห็นว่าโทมิเอะเนี่ยจะมีรูปลักษณ์หน้าตาใบหน้าที่สวยมาก เอ่อ ผมยาวสีดำเงาเลย แล้วก็มีผิวที่ขาวซีด แล้วก็สังเกตได้ว่าตากลมโตค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือไฝที่ดวงตาค่ะ ยิ่งทำให้น่าสนใจและน่าดึงดูดมาก แต่จริงๆแล้วอ่ะมันคือความสวยแบบประหลาดที่อาจจะแฝงไปด้วยความสยองและก็ความน่ากลัวอยู่ด้วยค่ะ
家の双子の姉妹か。
私は一人っ子だわ。
だから、そういう冗談はやめなさい。
จากที่ดูมาเนี่ยน่าจะวิเคราะห์พฤติกรรมคนที่เข้ามาหาโทมิเอะได้ประมาณแบบสี่ระดับมีตั้งแต่คนที่แบบชื่นชมแบบหรือแบบแค่เห็นว่าโทมิเอะสวยเออแต่ว่าขั้นต่อมามันจะเริ่มแบบเริ่มหลงใหลในตัวโทมิเอะแหละหลงใหลเรื่องความสวยความงามของตัวโทมิเอะพอมากๆขึ้นเรื่อยๆมันก็จะกลายเป็นแบบความอยากครอบครองตัวของโทมิเอะแล้วแบบสุดท้ายแบบมันก็จะกลายเป็นแบบความอยากฆ่าโทมิเอะขึ้นมาโดยที่แบบมันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวละครนั้นมันแบบเกิดความรู้สึกนั้นอยากอยากฆ่าได้ยังไงมันแบบมันมีความลึกลับในตัวโทมิเอะที่แบบอาจารย์เขาเขียน create ขึ้นมา
ก็คือหลังจากที่เราได้ดูมานะครับก็จะเหมือนได้รู้ว่าจริงๆแล้วโทมิเอะมีความสามารถที่แบบค่อนข้างหลากหลายมากอย่างแรกเลยก็คือรู้สึกว่าสามารถรักษาบาดแผลได้อย่างรวดเร็วแต่ว่าตอนนี้อาจจะไม่ได้แบบสื่อไปทางนั้นมากเพราะว่ามันจะมีตอนหนึ่งที่ชื่อว่า Top Model นะก็คือ โทมิเอะโดนแบบทำรอยที่หน้าด้วยมีดออกเป็นแผลอะไรประมาณเนี้ยแต่โทมิเอะก็ยังสามารถแบบรักษาบาดแผลได้อย่างรวดเร็วจริงๆอ่าอย่างสองก็คือสามารถงอกตัวออกจากออกมาจากเศษชิ้นส่วนอวัยวะของของเขาได้อะครับอย่างเช่นโดนตัดนิ้วไปก็จะงอกขึ้นมาอีกหนึ่งคนอย่างที่สามที่เห็นได้ชัดในตอนนี้เลยก็คือจะทำให้ผู้ชายได้แบบหลงรักแบบหัวมาคบปั๊มอะไรอย่างนั้นด้วยรูปร่างหน้าตาของตัวละครด้วยเนาะแล้วอย่างที่สี่ก็คือจะมีเรื่องของการแบบยึดร่างได้โดยการแบบอาจจะเป็นการปลูกถ่ายแบบการผ่าตัดนำไตของโทมิเอะไปใช้อย่างเงี้ยก็จะโดนยึดร่างไปเลยหรือว่ามีใครเอาเส้นผมของโทมิเอะไปติดที่ผมตัวเองโทมิเอะก็จะยึดร่างนั้นไปเลยอะไรประมาณนี้ครับ
ก็ถือได้ว่าเป็นความสามารถที่น่ากลัวมากนะ แล้วก็พิเศษมากๆเลย
จริง
ทุกคนมีความเห็นยังไงกับมังงะของอาจารย์ Junji Ito ชอบตรงไหนของตัวผลงานของอาจารย์
ผมรู้สึกว่าลายเส้นของอาจารย์ท่านนี้รู้สึกว่ามีลายเส้นที่เป็นเอกลักษณ์เป็นอย่างมาก แล้วก็มีเป็นแนวตัวอย่างที่ค่อนข้างคนค่อนข้างเอามาเอามาวาดน้อย แล้วก็มันแมสด้วยตรงที่ว่าเขาทำลายเส้นออกมาสวย แล้วก็มีหลาย ๆ อย่างที่ไม่เหมือนคนอื่นตรงที่ว่ามีแนวคิดว่าอยู่ดีอันนี้ก็จะเกิดขึ้นได้ อะไรก็จะเกิดขึ้นได้ โดยที่เราไม่สามารถรู้สาเหตุของสิ่งนั้นได้เลย มันเลยน่าแปลกน่าแปลกประหลาดใจมาก มันเลยดูน่าสนใจ เลยได้ติดรางวัลรายสัปดาห์ อาจจะเป็นอย่างนั้น
สำหรับผมนะครับก็คล้ายๆกับแตงโมครับผมก็คือลายเส้นของอาจารย์นั้นค่อนข้างจะดูแปลกกว่าคนอื่นเขาค่อนข้างจะมากเลยทีเดียวไม่ว่าจะวาดให้มันดูแบบขยะแขยงดูน่ากลัวหรือดูสยดสยองของอาจารย์ก็ทำได้ดีหมดเลยทุกลายเส้นแล้วก็ตามที่เห็นอยู่ background ครับค่อนข้างจะเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีครับผมชอบตรงนั้นมากๆเลย
ส่วนของพี่ก็คงจะชอบในเรื่องของเนื้อเรื่องที่อาจารย์เขาแบบอาจารย์เขาจะไม่ได้เขียนแบบเนื้อเรื่องให้มันแบบเป็นเส้นตรงแบบแผนของเนื้อเรื่องของการ์ตูนทั่วไปอ่ะเออมันจะแบบอยู่ดีๆแบบเขาอาจจะแบบใส่ไคลแม็กซ์ขึ้นมาตอนต้นเลยก็ได้หรือใส่ปมปัญหาขึ้นมาตอนต้นให้ตัวละครนั้นมันไปเจอปัญหาเลยไปเจอความชิบหายเลยตั้งแต่ต้นก็ได้แต่ละเรื่องอาจารย์ก็แบบ
ประมาณ
create เนื้อเรื่องมาแบบไม่เหมือนกันอะสักเรื่องหนึ่งอะเออมันก็มันก็สนุกแบบ เอออ่านเล่มไหนมันก็สนุกแบบไม่เหมือนกันอ่ะก็ประมาณนั้นแหละอืมเลยชอบผลงานของอาจารย์เขา
ของผมก็น่าจะเป็นผมเป็นคนที่ชื่นชอบเอ่อเรื่องสยองขวัญอยู่แล้วพอเหมือนว่าปกติจะชอบฟังเป็นเรื่องเล่าพอดแคสต์อะไรอย่างนี้มากกว่าแต่ว่าพอได้เห็นผลงานของอาจารย์เป็นภาพขึ้นมาในเรื่องแล้วก็เห็นภาพไปด้วยอย่างเงี้ยมันทำให้แบบอารมณ์ประกอบมากขึ้นมีอารมณ์ร่วมกับผลงานอาจารย์กับเรื่องสยองขวัญนะมากขึ้นนะครับจากที่ชื่นชอบหนังสยองหนังสยองขวัญอยู่แล้วก็ทำให้ชื่นชอบมากไปอีก
ค่ะ อย่างของเรานะคะ ก็ชื่นชอบความสยองหรือหนังสยองเหมือนแฟรงค์เลย อาจารย์อ่ะเขาจะมีจุดโฟกัสที่เราแบบดึงดูดมากเลยก็คือลายเส้นของเขา พล็อตเรื่องดีนะคะ มีจุดพีคบ้าง เราเข้าใจบ้าง ถึงแม้ว่าตอนจบเราจะ เอ๊ะ อะไรยังไงประมาณนี้ แต่ว่ามันมีความสยองตรงที่พล็อตเรื่องก็ตาม แล้วก็สยองมาจาก character ของตัวละคร อาจารย์ก็จะวาดแบบได้แบบน่ากลัวมากขึ้น ก็เลยทำให้แบบสยองเข้าไปใหญ่ แล้วก็เรื่องแบบกายวิภาค เรื่องแบบ
รายละเอียดต่างๆ
ของ ใช่ ๆ รายละเอียดต่างๆ เขามีความแบบวาดแล้วดูสมจริงมากยิ่งขึ้นอะ ก็เลยทำให้มีความน่ากลัวแล้วก็สยองมากขึ้นเข้าไปอีกประมาณนี้ค่ะ
ส่วนนัทก็คือจะชื่นชอบในส่วนในตรงที่ว่าอ่าเป็นเรื่องที่เราดูแล้วแบบมันไม่ไม่ต้องคิดอะไรมากขนาดนั้นดูแล้วไม่ต้องรู้สึกว่าทำไมสิ่งนี้มันเอ่อเกิดขึ้นได้หรือว่ามันถึงเป็นอย่างนั้นน่ะแล้วก็ด้วยด้วยตัวละครของแต่ละเรื่องด้วยเรารู้สึกว่าเอาจริงๆคือแต่ละเรื่องของเขาเหมือนแทบจะไม่มีตัวละครที่ปกติหรือว่ามีความเป็นคนแบบ normal แบบเราทั่วไปอะไรจิตที่แบบไม่ปกติอะไรอย่างงี้ก็เลยทำให้รู้สึก อาจจะชื่นชอบตัวละครในนั้นด้วยอะไรอย่างงี้เป็นส่วนหนึ่งแต่ก็โดยรวมก็คือทำให้เรารู้สึกว่าสยองขวัญได้โดยที่แบบไม่จำเป็นต้องเป็นผีอะไรประมาณนั้นน่ะครับ
การพูดคุยเกี่ยวกับอาจารย์ Junji Ito แล้วก็ผลงานของอาจารย์นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าทุกๆคนจะรู้จักอาจารย์กับผลงานอาจารย์มากขึ้นนะครับผมก็เผื่อใครอยากจะหาแรงบันดาลใจในการวาดภาพก็อาจจะสามารถดูผลงานของอาจารย์ Junji Ito ก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นผลงานที่สุดยอดมากจริงๆก็ขอจบการพูดคุยเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ